พอเราเสียบได้ ห้าเส้น เรียงวางกัน เสียบได้ห้าเส้นห้าวาง เราก็มาเดิน เดินเส้นแรกไปเลย นี่ ข้ามสามลอดสอง อันนี้มันวางบ่ได้ เราต้องได้จับไว้ บ่ซั้นมันสิโดดออก <laughs> นี่ ข้ามสามลอดสองมา นี่ มาเข้าวางกลางนี่พอดีนี่ เข้าวางกลางเราก็เดินต่ออีก ข้ามสามลอดสองก็สิมาลงวางนี่พอดี นี่ มาลงหูเดียวกันกับเส้นทางในออกมา นี่ เส้นทางหน้าสุดนี่ออกมา ออกมาหม่องนี้ เส้นนี้ก็เข้าไป แล้วก็เดินจากทางหลังมา ข้ามสามลอดสองมาเป็นเส้นกลาง มาข้ามสามลอดสองอีก มาเป็นเส้นหน้า แล้วก็ปล่อยไว้ แล้วเราก็มา มาเดินเส้นหลังอีกบัดนี้ นี่ เส้นที่สองนี่มันมาเป็นเส้นหลังบัดนี้ ข้ามสามลอดสองอีก นี่ ข้ามสามลอดสองมาเป็นเส้นกลางอีก ตัดลงมา ทิปนี่มาเป็นเส้นกลาง พยายามจับไว้ มาเป็นเส้นกลางนี่ปั๊บ ข้ามสามลอดสอง ก็สิมาลงหูเดียวกับเส้นทางหน้าออกนี่ เส้นทางหน้าสุดออกมานี่ นี่ปึ๊บ นี่คือเก่า อ่า บัดนี้ก็กลับคืนมาปล่อยไว้ กลับคืนมาเดินเส้นหลังอีก ข้ามสามลอดสองอีก ปึ๊บ เริ่มต้นปอกห้า มันได้กุมไว้ได้จักหน่อย มันบ่กุมไว้มันบ่อยู่ นี่ มา มาเป็นเส้นกลาง นี่ เส้นกลางระหว่างทั้งเทิงสองเส้น ทั้งลุ่มก็สองเส้น มาเป็นเส้นกลางนี่ปุ๊บออกวางกลางนี่แล้วก็มาข้ามสามลอดสองอีก นี่ ข้ามสามลอดสอง มาลงหูเดียวกับเส้นทั้งหน้าออกนี้ ลอดสองเส้นนี่ปั๊บ นี่ กลับคืนมาเดินเส้นหลังอีก อ่า เหลือสองเส้นบัดนี้ ก็สิกุมง่ายขึ้นจักหน่อย ข้ามสามลอดสองอีก ปึ๊บ มาเป็นเส้นกลาง เป็นเส้นกลาง เดินต่ออีก เดินต่ออีกก้าวหนึ่งก็สินี่มาลงนี้ คือกลายมาเป็นเส้นหน้า มันนี่กลับขึ้นมาเดินเส้นหลังใหม่อีกบัดนี้ เส้นสุดท้ายแล้วบัดนี้ เส้นที่เราเสียบเป็นเส้นสุดท้ายบัดนี้บ่หลุดดอกบัดนี้ อ่ะ เก็บ ข้ามสามลอดสองมานี่ มาเป็นเส้นกลาง เก็บมาเป็นเส้นหน้าบัดนี้ เจ็บนี่ จิ๊บเดินครบทั้งห้าเส้นแล้วมัน นี่เฮ็ดจังได้ก็บ่หลุดบัดนี้เดินครบห้าเส้นนั่น ทางในมันก็จะเป็นประมาณนี้ เดินครบห้าเส้นแล้ว
ห้องบ้านก็รู้ว่า
ลายปอกห้า ป้ายบัดนี้ เดินเส้นหลังไปเรื่อยๆเด้อบัดนี้พี่น้อง ง่ายแล้วบัดนี้เพราะว่ามันเดินครบห้าเส้นแล้วมันบ่หลุดแล้ว คือ มาเป็นเส้นหน้าแล้วก็ปล่อยไว้แล้วก็ขึ้นมาเดินเส้นหลัง
โทรมาใหม่แล้วมันเห็นอย่างนี้ค่อยบ่เลียว
ไปจังซี่ละตลอดบัดนี้ บ่ได้ยาก
มันก็บ่ทันได้ อืมเพราะว่ามันถูกยากและถูกอันนั้นมันนั่ง มันคือยากเนาะ
จึบ จัดเป็นน้ำไม่ตอกกันเลย อ่าข้ามสามลอดสอง
ล้างใส่
นะข้ามสามลอดสองอีกรอบหนึ่ง
มันก็ยากคือกัน
จีบ
คนแค่มันสิมา
กลับคืนมาเดินเส้นหลังอีก ไปแบบนี้ตลอดเด้อบัดนี้พี่น้อง มันก็สิไปจั่งซี้ตลอด
เราเรา เอาไปเป็นอย่างนั้น เรา บ่ไปไกล
จัดเข้ามาลงมาให้มันจำกันเลย ชิบ
เพื่อเอามาเกิดมันบ่ต้องไปจับ
นี่ตอกแข็ง ตอกสานแข็ง กึบ ต้องดึงแจนไว้จังหน่อยมันสิเข้าโพด กึบ ของปอกห้าที่ลูกค้าท่านหนึ่งเพิ่นสั่งรุ่นใหญ่หน่วยหนึ่ง รุ่นกลางหน่วยหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า จัดให้เพิ่นกัน ของปอกห้า เฮ็ดตอกสานแข็งเพื่อต้องการให้ของเฮามันแข็ง ตอกสานก็แข็ง ตอกสั่งก็แข็ง เวลาสานออกมาแล้ว ห่วย แข็งคัก หน่วยที่สองแล้วพี่น้องหน่วยนี่ หน่วยที่สองที่เพิ่นสั่ง ลูกค้าท่านหนึ่งเพิ่นสั่ง ก็เลยจัดให้เพิ่น หน่วยแรกสานให้เพิ่นใช้เวลาอยู่หกมื้อ <laughs> หกมื้อปลาย หกมื้อกว่าๆพุ่นละ หกมื้อแท้ๆบ่แล้ว หน่วยนี้มันสิใช้จักมื้อ จิบ สำหรับลูกค้าอีกท่านหนึ่งเพิ่นสั่งของไล่ลง สองหน่วยว่าซั่น <laughs> รอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอไปสักก่อน รุ่นใหญ่กับรุ่นกลางว่าซั่น รุ่นใหญ่แบบธรรมดาบ่แม่นรุ่นใหญ่แบบจัมโบ้คือของปอกหาหน่วยนี้ดอก ของปอกหาหน่วยที่แล้วไปนี่เพิ่นรุ่นใหญ่พิเศษ ใหญ่พิเศษว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้รุ่นใหญ่ธรรมดา ของไล่หลง <coughs> ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ได้กันสุคนอยู่ดอก แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาจักหน่อย คันพี่น้องยังบ่เปลี่ยนใจก็ท่าสักก่อน ท่าจักหน่อยสักก่อน เพราะว่าก็บ่แม่นแนวแล้วง่ายปานใด อีกอย่างหนึ่งก็ ช่วงนี้ก็ <laughs> เทิงเลี้ยงหลานไปนำแหน่ เทิงเลี้ยงหลานไปนำบ่ค่อยได้เฮ็ดเต็มที่เบิดมื้อปานใด เริ่มจอดกันละ คือ หรือ เอฟ ซี ท่านใดต้องการอยากได้ก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าคิวสั่งไว้ <laughs> ก็สิทยอยเฮ็ดให้ไปเรื่อยๆ ช่องทางเฮาพี่น้องอยากได้ก็ช่องทางติดต่อก็สิมีทั้งช่องทางสั่งสินค้าก็สิมีทั้งเพจส่างเฮ็ดส่างทำพื้นถิ่นอิสานเฮา หรือสิเป็นทั้ง TikTok แต่ว่า TikTok สิแตกต่างหน่อยหนึ่งก็คือคันผู้ใดสั่งทาง TikTok เอาเข้าไปซื้อทาง TikTok หั่นมันสิมีระบบเก็บเงินปลายทางพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มันมีระบบเก็บเงินปลายทางนำ แต่ว่าคันผู้ใดสั่งทางเพจหรืออ่าทาง Facebook ก็มันสิบ่มีระบบเก็บเงินปลายทาง เป็นระบบเงินโอนก่อน อันนี้แบบว่าแจ้งรายละเอียดให้พี่น้องบ้านเฮาได้เข้าใจได้ทราบกัน แต่ว่าสินค้าใน TikTok สินค้าที่ไปวางใน TikTok บ่ทันมีเด้อพี่น้อง <laughs> ต้องสั่งกัน
มันถาม
ต้องสั่งเอา
เที่ยวที่ไหน ก็เก่ามันนั่น
คันเราสานแล้วแล้วเราก็สิติดต่อกลับไปหาพี่น้อง
บ่ยากดอกว่าสิเอออันไปตั้งโต๊ะกันเด้ อันว่าสิโอนให้เด้อบอกบอกอันนี้แล้ว เออบ่ยากดอกอันนี้ เจ้าบ่เว้าก็ตอนไปฝากให้เพิ่นไป
เมื่อกี้ลูกค้าทางลพบุรีที่เพิ่น
ให้เอาไปให้บอกเพิ่นว่าสินะ
ออเดอร์ของลายอีหลงเฮามาสองหน่วยเฮาได้ส่งให้
หา
กะ ทางเพจเพิ่นกะอันนั้นบ่เป็น เพิ่นว่า เพิ่นอยากเก็บเงินปลายทางก็เลยเฮาก็เลยเอาเพิ่นเข้าไปใน TikTok
อันนี้ก็คันแม่คือเป็นอันขาดทุลังขนาด
ก็ส่งให้ถึงมือแล้วเรียบร้อย
มัน
TikTok ก็ส่างเฮ็ดส่างทำพื้นถิ่นอิสานคือกัน
ย่างย่าง
เพจก็ส่างเฮ็ดส่างทำคือกัน
เขาบ่ได้อันเฮ็ดให้อันเห็นแม่แม่ยามเขาอันเขาอันนี้เว้าซื่อ เขาอุตส่าห์ย่างไปเรื่องไปอันนี้เจ้าของ
ของปอกห้า แข็งเป็นตาได้ นี่ พอเราสานมา
ขึ้นหันละให้ยาก
สานมาได้รอบปั๊บเนี่ยเราก็ สานขึ้นให้มันเจิดขึ้นจักหน่อยบัดนี้ มันก็สิค่อย สูงขึ้นสูงขึ้นไป
เข้าใหม่ให้มันไป
ของปอกห้า
ก่อนก็ไปก็บอกว่าเดี๋ยวกันก็บ่เว้นถึง ไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่สองนะไป มาลอยโหลอยมัน
ข้ามสามลอดสอง ปอกห้า คันเราเฮ็ดตอกแข็งนี่มันของเราออกมาก็แข็งดี ของปอกห้า อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะกัน ตอนเริ่มต้นปอกห้า คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็ติดตามต่อไป คันอยากลุ้นอยากเบิ่งว่าตอนจบเป็นจั่งใดก็กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่า คลิปเราก็สิลงเรียงกันไปเรื่อยๆแต่ละหน่วยของแต่ละหน่วยนี่ตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายสิลงเรียงกันไปเรื่อยๆเลยบ่ว่าคลิปสั้นคลิปยาวต่อเนื่องกันไปตลอด อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ